บรรยากาศก็ ฝนตกไหมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
กรอบมาก ป๊าดเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะของตำมี่
แซ่บ
<laughs> แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะลูกเนาะ
แม่น
ทอดแซลมอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้เบียร์กับน้องจาค่ะ มาสองสาวนะคะ สาวเด้ <laughs> ป้ากับหลานค่ะพี่น้องค่ะสิพาพี่น้องมากินตำซั่วแล้วก็
แซลมอนแซลมอนทอด
ทอดนะแซลมอนทอด อันส่วนท้องเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
ท้องแซลมอนทอดค่ะหลานอยากกิน จัดไปค่ะ หนุ่ยตำให้ถาดใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปจ้าพี่น้องคะไปกินนำกันจ้าก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด <laughs> Subscribe นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปจ้าแซ่บๆนำกันค่ะ กินเลยลูกจัดเลย ไหนดูสิ กรอบ กรอบไหม
เฮ้ย
กรอบแห้ง ป้าขอซดน้ำก่อน น้องจ้า เขาเรียกว่าแบบจี๊ดจ๊าด <laughs> อุ้ย ต้องอย่างนี้ได้แหละลูก อะไรนะลูก
มันจากข้อที่
พี่โชค มาจ้าพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง บรรยากาศก็ ฝนตกไหมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
กรอบมาก ป๊าดเส้นเหนียวหนึบหนับเหนียวพันยันไส้คือเก่าค่ะของตำมี่
แซ่บ
<laughs> แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะลูกเนาะ
แม่น
ทอดแซลมอน
อืม
เต็มสองแก้มเลยค่ะ สะใจแฮง
จับได้กินโดน ฟิน
<laughs> เพิ่นมักกินค่ะ พอดีไปหับหลาน ก็เลยว่า หนูกินคลิปบ่ว่าซั่น เลิกโรงเรียน ก็ทรงหิวค่ะ ก็เลย เอ้า ทอดแซลมอนเนาะเราเนาะ ว่า กายอยากกินแซลมอนว่าซั่น บ่ได้กินโดน <laughs> กรอบแบบ พอดีเลยเนาะลูกเนาะ ฉ่ำๆข้างในค่ะพี่น้องค่ะ เก็บไว้ บางคนก็สิถามว่า ทอดจั่งใดบ่ให้ปลาติดกระทะ ทอดจั่งใดให้มันงาม เป็นชิ้นไผชิ้นมัน เบียร์ใส่แป้ง เคลือบแป้งจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เอาแป้งโรยๆๆหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ แป้งตา UFM เด้อค่ะพี่น้อง มันจะไม่ค่อยแข็ง แป้งตัวนี้ บ่ต้องผสมน้ำเด้อค่ะ เอาเคลือบซื่อๆ เคลือบผิวซื่อๆค่ะ
ฝนตกอากาศดีได้กินของแซ่บ ฟินคัก
<laughs> เมื่อกี้นั่นฝนตกแบบบักแฮงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
อุ้ย ลมแบบเป็นตาย้านแฮงเนาะลูกเนาะ จนฟ้าว
พายุเข้า
พายุเข้า จนได้ปิดแบบ ปิดม่านปิดหยัง ย้านค่ะ ฟ้ามันเหลื่อม
อืม
อืม อืม อืม ถามมา น้องกาเบิดบ่ลูก
แน่นอนป้าเบียร์เบิดแน่นอน
เบิดเพิ่นว่า
แซ่บปานนี้
เบิดปะเบียเพิ่นว่าอ่ะเบิดก็เบิดเบียเลยว่าจัดไปเท่านั้นตัว ฟินค่ะ น้ำตำนัวแห้ง แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ใครอยู่ฝนหยุดเดี๋ยวก็ไปหาน้องเนาะลูกเนาะ น้องไปเรียนพิเศษ เบียร์สิไปฮับ เบียร์น่ะสิไปฮับน้อง สายฟ้า ไปฮับสายฟ้าแล้วแล้วก็เอาไปส่งเรียนพิเศษแล้วก็จั่งไปฮับน้องจาค่ะ ลูกสาม ลูกสามเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นลูกสอง มื้อนี้หนุ่ยเพิ่นขอตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเมื่อย มื้อนี้ไปเฮ็ดกับข้าวให้หมู่ พอดี พ่อหมู่เสีย ก็เลยลงครัวให้หมู่ มื้อนี้เฮ็ดหลายเพิ่นว่า มื้อวานแซ่บหลายคนในงานถามหาผู้เฮ็ดว่าซั้น กับข้าวแซ่บหลายมื้อนี้ก็เลยแบบขอเพิ่มเมนูว่าซั้น <laughs> ไปช่วยหมู่ค่ะ ช่วยหมู่อยู่งานบ้านงาน
ไม่ได้ทีเดียว หลายทีนะวนแบบทุกคนจังหวะ
ฟิน
อากาศดีคักเนาะป้าเบียร์
ฝนตกใหม่ค่ะ กินท่ามกลางเสียงนกเสียงกบเสียงเขียด <laughs> ธรรมชาติอีหลีค่ะ มันแบบว่า มันสบายเดะเนาะลูกเนาะอยู่แบบว่ามัน
จ้ะ
อยู่ข้างนอกบ่ค่อยได้ยินเสียงรถเนาะ
จ้ะ ได้ยินอยู่แต่มันก็บ่ดังคักมัน
บ่ดังปานใด
จ้ะ
อัน นี่มันกองอยู่ข้างใน แต่ก่อนอยู่ริมถนนเนาะ แต่ตอนทันได้สร้างบ้านอยู่บ้านแม่ย่า โอ้ยรถ10ล้อ <laughs> รถ10ล้ออัน รถ10ล้อผ่านแต่ละเทื่อนี่โอ้ยขี้ฝุ่น บ่ทนแต่สิกวาดค่ะ
อืม
ครับ ป๊าป๊ากี่โมงแล้วไปรับลูกเด้อ น่าจะ นุ่งหน่อยน่าสิได้ไปรับ น่าจะบ่ทัน
แซลมอนก็กรอบแซ่บตำบักหุ่งก็แซ่บ
เนาะ เข้ากันอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ผักหวานหวานมื้อนี้ ข้าวละโขง
<laughs>
หาเสียง หาเสียงอยู่เหรอ ผู้ใดอยากให้เฮากินอีหยังอันคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อค่ะพี่น้องเนาะน้องจ๋าเนาะ
จ้ะ
บางเทื่อก็คิดบ่ออก ถามร้านร้านก็ บ่ฮู้บ่เบียร์ว่าซั่น <laughs> บางเทื่อก็คิดบ่ออกค่ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บบักคักค่ะ ป๊าด สิเบิดอีหลีตัวนี้ <laughs>
นี่จ้ะบอกแล้ว
มื้อนั้นเพิ่นกินอันอิหยังเกาะน้องจ๊ะกินหยังเกาะคะลุงกุ้งสุกบ่
จ้ะ
เบียร์ว่าอู้บ่เบิดแท้ๆหลายโพดตำหลายโพดเบียร์ว่า จั่งใดล่ะเดี๋ยวมาอีกเดือนหนึ่งเบิดเกลี้ยงพี่น้อง <laughs> ลุงว่ามันกินสองคน เพิ่นมากินตำบักหุ่งอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบว่า กินหลายแต่ก่อนน่ะเทื่อสองครก สะลงถาด เนาะลูกเนาะ
อืม จ้ะ
บู๊ยเกลี้ยงเลย แบบเลย แบบว่า แต่มันเลย
<chuckles>
<laughs> 15 นาที
แบบนี้ต้องซด
งาม เอาลงแล้วก็ซดเนาะ
จ้ะ
<laughs> แซ่บคักเลยค่ะพี่น้อง สมใจอยากแล้วบ่ลูก
สมใจอยากแล้วป่ะเบียร์
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เบียร์กับน้องจ๋าก็กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะสำหรับการกิน บ่สุภาพกินมูมมามหรือว่ากินเลอะค่ะพี่น้องคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะลูกเนาะแล้วก็กดติดตามให้เบียร์กับหนุ่ยน้องจ๋านำแหน่เด้อค่ะ ก็สิมีเพจใหม่เนาะค่ะที่เบียร์ลงคลิปทุกเที่ยงเด้อค่ะเพจหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่เด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากความแซ่บไว้เพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ